โวทานธรรมสภา เป็นอาคารไม้ใต้ถุนสูง ตกแต่งด้วยลายไม้ฉลุแบบสถาปัตยกรรมของชาวตะวันตกที่เรียกว่าแบบขนมปังขิง สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2464 ครั้งพระครูโวทานสมณคุตเป็นเจ้าอาวาส เพื่อใช้เป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรม สมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส เสด็จตรวจการคณะสงฆ์ส่วนภูมิภาคได้เสด็จมา ณ ที่นี้ด้วย อาคารหลังนี้กรมศิลปากรประกาศขึ้นทะเบียนโบราณสถานของชาติ พุทธศักราช 2531 ด้านบนศาลาโวทานธรรมสภา มีจัดนิทรรศการอวดภาพเก่าเมืองลพบุรี มรดกความทรงจำ ได้เคยจัดในนิทรรศการอวดภาพเก่าเมืองลพบุรี มรดกความทรงจำเมื่อวันที่ 6 ถึงวันที่ 15 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2561 เป็นนิทรรศการชั่วคราวจัดที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสมเด็จพระนารายณ์ หลังจากจบนิทรรศการแสดงไว้ที่ศาลาโวทานธรรมสภา ผู้ที่สนใจได้เข้าชมทั้งภาพเก่าและสถาปัตยกรรมเก่าของเมืองลพบุรี ยังได้มาสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดเชิงท่าจังหวัดลพบุรีแห่งนี้ อยากให้ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิป ได้มาร่วมกันสืบสานและอนุรักษ์ และร่วมกันเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ขอให้บารมีพระครูโวทานสมณคุตรุ่ง อดีตเจ้าอาวาสวัดเชิงท่าจังหวัดลพบุรี และพระครูโสภณธรรมรัตน์ ถม ธมฺมทีโป อดีตเจ้าอาวาสวัดเชิงท่าจังหวัดลพบุรี จงปกป้องคุ้มครองทุกท่านที่ได้รับชมคลิปนี้จนจบ ขอขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ